5 เรื่องบังเอิญชวนขนลุกที่ไม่น่าเชื่อว่าเคยเกิดขึ้นจริง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่อยากเล่ามาฝากทุกคนอีกเช่นเคย ก่อนที่จะฟังเรื่องนี้ผมอยากจะถามทุกๆคนก่อนว่า คุณมีความรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรียกว่าเรื่องบังเอิญ เพราะเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ คนเราจะมีการแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งจะบอกว่ามันก็แค่เรื่องบังเอิญ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีความเชื่อไปในทางศาสนาว่ามันคือกรรมนำพา พระเจ้าประสงค์ ความต้องการของใครสักคนหนึ่งที่พวกเขานับถือนะครับ แต่ไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรเนี่ย บอกได้เลยว่า 5 เรื่องต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยจริงๆ เรามาเริ่มกันที่ อันดับที่ 5 ชายผู้แคล้วคลาด ในปี 2014 มีโศกนาฏกรรมเกี่ยวกับการบิน 2 ครั้งที่เกิดขึ้นกับ มาเลเซียนแอร์ไลน์ หลายคนคงจะจำกันได้นะครับ คือลำแรกเนี่ยถูกยิงตกเหนือน่านฟ้ายูเครน ส่วนลำที่ 2 นั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอยที่ไหนสักแห่งเหนือมหาสมุทรอินเดีย ที่กลายเป็นปริศนาลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์การบินมาจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องบังเอิญที่เกี่ยวกับ 2 เหตุการณ์นี้ก็คือ ในทั้งสองไฟล์มีผู้โดยสารท่านหนึ่งชื่อว่ามาเทนเดยอง ตามปกติแล้วเขาจะต้องอยู่บนเครื่องบินทั้งสองไฟล์แต่เขากลับตัดสินใจเปลี่ยนเที่ยวบินก่อนทั้งสองหน เพราะเห็นว่ามีเที่ยวบินที่ประหยัดกว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงนะครับ โกงความตาย โชคดี ประหยัดจนได้ดี หรือนี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ จะอะไรก็แล้วแต่ครับ จำหน้าเขาไว้ให้ดีๆ ถ้าขึ้นเครื่องไฟล์เดียวกับเขา คุณจะปลอดภัยแน่นอน แต่อย่าลืมย้ำกับเขาด้วยนะครับ ว่าถ้าจะเปลี่ยนไฟล์ให้โทรบอกคุณด้วย อันดับที่ 4 ลูกเรือผู้เสียสละ ในปี 1838 มีนวนิยายเรื่องหนึ่งชื่อว่า The Narrative of Arthur Gordon ของนักประพันธ์ เอ็ดการ์ อัลเลน โพ ในเรื่องมีตอนหนึ่งกล่าวถึงลูกเรือ 4 คน ที่เรืออับปางและสูญหายในทะเล โดยที่ไม่มีอาหารและน้ำ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ลงความเห็นว่าจะต้องใช้วิธีกินเนื้อคนเพื่อเอาชีวิตรอด โดยจะต้องมีใครหนึ่งใน4คนเป็นผู้เสียสละ และชายผู้ถูกเลือกให้เสียสละ เพื่อผองเพื่อนคือลูกเรือที่มีชื่อว่าริชาร์ด ปาร์เกอร์ ต่อมาในปี 1884 หรือ 46 ปีหลังจากที่นิยายตีพิมพ์ มีเรือจริงๆลำหนึ่งอับปาง และเกิดสภาวะใกล้อดตายเหมือนในเรื่อง มีลูกเรือคนหนึ่งเกิดป่วยหลังจากที่กินน้ำทะเลเข้าไป ด้วยความสิ้นหวังคนที่เหลือจึงฆ่าเขาเพื่อนำมาประทังชีวิต ก่อนที่ร่างกายเขาจะติดเชื้อจนเสียเปล่า และมันอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะมีลูกเรือสักคนหนึ่งเคยอ่านนิยายแล้วทำตามก็ได้ ถ้าหากว่าชายผู้เสียสละชีวิตคนนั้นไม่ได้ชื่อว่าริชาร์ด ปาร์เกอร์ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆลูกเรือของริชาร์ดเนี่ยถูกช่วยเหลือและก็รอดชีวิตนะครับ แต่ก็ต้องมารับโทษข้อหาฆาตกรรมอยู่ดี ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผู้ประพันธ์ใส่ไว้ในนิยายจะเป็นการจินตนาการเหตุการณ์ หรือเขามองเห็นอนาคตกันแน่ครับ อันดับที่ 3 เรื่องของไททันกับไททานิก ถ้าหากคุณคิดว่านวนิยายเรื่องที่แล้วคือคำทำนายที่แม่นยำแล้ว ลองมาฟังเรื่องนี้ก่อนครับ นักประพันธ์นามว่าโรเบิร์ตมอร์แกนได้เขียนนวนิยายเรื่องหนึ่งชื่อว่า Wreck of the Titan ในปี 1898 14 ปีก่อนที่ไททานิกจะจม ซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกันจนชวนขนหัวลุกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นอกจากชื่อของเรือทั้งคู่จะคล้ายกันคือไททันกับไททานิกแล้วนะครับ ทั้งคู่ยังได้รับฉายาว่าเรือที่ไม่มีวันจมเหมือนกัน และภาพบรรยายการอับปางของไททันในนิยายเนี่ยนะครับ บอกว่าเกิดจากการชนภูเขาน้ำแข็งทางด้านกราบขวาของเรือ ในขณะที่อยู่ห่างจากนิวฟันแลนด์ 400 ไมล์ ในค่ำคืนของเดือนเมษายน และผู้โดยสารจะทุกข์ทรมานอย่างน่าเศร้า เพราะขาดเรือชูชีพ ซึ่งนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเดียวกันเป๊ะๆกับเรือไททานิกของจริงเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ถ้าโรเบิร์ตเขียนเรื่องนี้หลังไททานิกจม อาจจะคิดว่าผู้รอดชีวิตมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยนะครับเนี่ย อันดับที่ 2 สาวน้อยผู้ไม่มีวันจม เธอคนนั้นมีชื่อว่าไวโอเลต จอยสนะครับ เธอเป็นนางพยาบาลแล้วก็บริกรบนเรือ เธอผู้นี้ได้รับฉายาว่านางสาวผู้ไม่มีวันจม ใช่ครับ เธอไม่จมแต่เรือจม เธอรอดแต่คนอื่นส่วนใหญ่ไม่รอด เรื่องที่ผ่านมาเราพูดถึงไททานิกนะครับ และก็ใช่ครับวันนั้นไวโอเลตก็อยู่บนเรือด้วย แต่ที่สำคัญก็คือมันไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่เพียงเหตุการณ์เดียวนะครับที่เธอมีส่วนร่วม ก่อนหน้านั้น1ปีเธอเพิ่งจะเข้าทำงานบนเรือ และประจำอยู่บนเรือที่ชื่อว่าโอลิมปิก และเรือลำนั้นก็เกิดเหตุชนกับเรือรบของกองทัพอังกฤษนะครับ จนเกิดความเสียหายหนัก และเธอก็รอดมาได้ และต่อมาในปี 1916 บนเรือที่มีชื่อว่าไบรทานิกที่ถือว่าเป็นน้องสาวของเรือไททานิกนะครับ ซึ่งถูกเปลี่ยนให้เป็นเรือพยาบาลเพื่อช่วยทหารในสงครามโลกครั้งที่1และเรือก็จม สันนิษฐานว่าอาจถูกข้าศึกโจมตี และไวโอเลต เจสซอปก็รอดมาได้เป็นครั้งที่ 3 จนเธอถูกขนานนามว่าสาวน้อยผู้ไม่มีวันจมนะครับ อันดับที่ 1 ปรมาณูก็ทำอะไรปู่ไม่ได้ สำหรับเรื่องนี้ถ้าคุณคิดว่าการรอดชีวิตของคุณยายไวโอเล็ตเหลือเชื่อแล้วนะครับ คุณปู่สึโตมุนะครับ ยามากุชิคนนี้ยิ่งต้องบอกเลยว่ารอดมาได้ราวกับเป็นยอดมนุษย์ เพราะว่าการรอดชีวิตของแกนั้นคือการรอดจากระเบิดปรมาณูแถมเป็นระเบิดตั้ง2ลูกอีกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคดีที่รอดมาได้ หรือแกโชคร้ายที่อยู่ถูกที่ตลอดเลยนะครับ คือว่าแกเนี่ยเป็นคนนางาซากินะครับ แต่ต้องไปทำงานไปศึกษาดูงานที่ฮิโรชิมะเป็นเวลา 3 เดือน จนกระทั่งวันที่ 6 สิงหาคม 1945 เวลา 8:15 น.ในขณะที่แกกำลังเดินทางไปท่าเรือนะครับ สหรัฐก็ทิ้งระเบิดลูกแรก Little Boy ลงมาพอดี ตูม คุณปู่เล่าว่าเห็นเครื่องบิน B-29 นะครับ ปล่อยระเบิดติดร่มชูชีพลงมา ก่อนที่จะมีแสงวาบบนท้องฟ้าและผมก็ปลิว ถึงแกจะรอดมาได้นะครับ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บหนักพอสมควร ทำให้ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ฮิโรชิมะ 2 วัน จึงกลับนางาซากิบ้านเกิดตามแผนเดิม และก็ใช่แล้วครับ แกกลับถึงบ้านเกิดอย่างอบอุ่นในวันที่ 9 สิงหาคม และมันคือวันที่แฟตแมนปรมาณูลูกที่ 2 ถูกปล่อยลงที่นางาซากิบ้านเกิดของแก และก็โดนไปอีกตูม และครั้งนี้แกรอดมาได้แบบไม่บาดเจ็บอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางระเบิดมากพอสมควร แต่ก็นับว่าคุณปู่สึโตมุ ยามากุชิเป็นคนเดียวที่รอดตายมาได้จากระเบิดปรมาณูหรือ atomic bomb ทั้ง2ลูก ก่อนที่แกจะเสียชีวิตในวัย 83 ปีด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับ ก็อย่างว่าครับไม่รู้จะเรียกว่าโชคดีโชคร้ายหรือแค่ความบังเอิญ ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของความบังเอิญที่ผมคัดสรรมาฝากนะครับในวันนี้ต้องขอบคุณบทความจากเว็บไซต์ Best Life Online นะครับ ที่ผมไปอ่านเจอแล้วนำมาแปลเรียบเรียงคัดสรรและก็จัดอันดับใหม่ตามความรู้สึกขนลุกไปกับแต่ละเรื่องราวความบังเอิญของผมเองนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดหรือไม่ตรงใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ หลังจากฟังเรื่องราวนี้แล้วทุกๆท่านมีความรู้สึกยังไงกับคำว่าบังเอิญเรื่องราวของทุกคนที่กล่าวถึงนี้แค่บังเอิญเกินไปหรือใครกำหนดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่ต้องเอาโซดากันด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ